สวัสดีครับทุกคนพบกับท่านเอแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาไขข้อข้องใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับแมกกาซีนของ อ่า CZ ปืนยาวนะครับผม อ่าผมไปศึกษามานะในคลิปบางท่านก็บอกว่า CZ สี่ห้าเจ็ด กับ สี่ห้าสอง นะครับแมกกาซีนใช้ด้วยกันได้ ซึ่งมันก็มีส่วนถูกอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับ มันมันก็มีบางอันนะที่ใช้ด้วยกันไม่ได้ สาเหตุเพราะอะไรที่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับผม อันนี้คือให้ดูตัวปืนกันนะครับ ด้านหน้าของผมนี่คือ CZ สี่ห้าสอง ส่วนกระบอกนี้เป็น CZ สี่ห้าเจ็ด นะครับ แมกกาซีนที่อยู่ในมือผมทั้งสองอันนี้คือแม็กสี่ห้าสองขนาด สิบ นัด เป็นทั้งแม็กเหล็กและแม็กพลาสติกนะครับ ก็อ่ามาดูกันชัดๆดีกว่าครับผมว่าทำไมถึงใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับผม โอเค มาดูใกล้ๆเลยครับ ครับทุกคนมาดูมุมนี้กันชัดๆนะครับ ขอได้เห็นจะๆนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้าเจ็ด Training นะครับ แมกกาซีนของเขานะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นแมกกาซีนของ CZ สี่ห้าสอง พลาสติก แล้วก็เหล็ก ส่วนนี้ถอดจากปืนเลยนะครับ สี่ห้าสอง ดูภายนอกนะครับ เหมือนกันใช้ด้วยกันได้ไหม ของ สี่ห้าเจ็ด นะครับ เอามาเสียบดูใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า ของ สี่ห้าสอง เอามาใส่ สี่ห้าเจ็ด ใส่ไม่ได้นะครับผม ปิดนะครับ ไม่สามารถดันไปได้ สาเหตุจากอะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วเรามาดูแม็กสิบนัดของ สี่ห้าสอง นะครับ อ่า เอามาใส่ ใส่ด้วยกันได้นะครับ โอเค แม็กพลัส อ่า แม็กเหล็กนะครับ ใส่ด้วยกันได้ไหม ใส่ได้นะครับ ใช้ด้วยกันได้ แต่ทำไมนะครับผม แม็กห้านัดของ CZ สี่ห้าสอง ใส่ไม่ได้ มาดูเปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ อ่า อันนี้ผมถอดมาก่อนของ สี่ห้าเจ็ด เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงง ผมเอาวางข้างบนก่อนนะครับผม แม็กของ สี่ห้าสอง สามอันเรียงกันนะครับ แล้วนี่ สี่ห้าเจ็ด มีอันเดียวนะครับผม ปึ๊บ หยิบมาเปรียบเทียบนะครับ ตัวปัญหาคือสองตัวนี้ ทำไมถึงใส่ไม่ได้ ดูภายนอกนะครับ คล้ายกันเพียงแค่ไม่มีรูบอกกระสุนนะครับ จุดต่างกันคือตรงนี้ครับ ด้านหลังนะครับผม ไม่ใช่ความสูงของฐานแมกกาซีนนะครับ แต่เป็น ข้อตัวนี้ครับ เป็นข้อตัวนี้ที่ มันไปดันกับบ่อแม็กนะครับ ดันกับบ่อแม็กทำให้ใส่ไม่ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เรียบนะครับ สี่ห้าเจ็ดเขาเรียบ เวลาเขาเรียบเนี่ยปุ๊บ ใส่ เห็นไหมครับ เรียบและไม่ชน ตัวนี้ แต่ของ สี่ห้าสอง ใส่แล้วชนเลยครับผม ชนเลยใส่ยังไงดันก็ไม่เข้านะครับ ฉะนั้นถ้าท่านจะใช้แมกกาซีนของ สี่ห้าสองนะท่านต้องดูดีๆนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้แต่จะให้ชัวร์ๆนะครับ เอาสิบนัดมาเลย เอาแบบสิบนัดนะครับผมแม็กสิบนัด มาใช้ แบบนี้ ใส่ได้แน่นอนครับ แมกกาซีนสิบนัด อ่า เรียบร้อยนะครับผมไขข้อข้องใจแล้วนะครับเอาให้เห็นชัดๆจะๆ คลิปนี้นะครับเปรียบเทียบเรื่องแมกกาซีน ยังไงถ้าคลิปมีประโยชน์ผมฝากทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมต้องการแค่เพียงห้าสิบไลค์ก็พอนะครับผมฝากห้าสิบไลค์ห้าสิบแชร์ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมผมฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับ